คุณเคยรู้สึกหรือไม่ว่าพระเจ้าประทับอยู่ไกลราวกับไฟที่เคยลุกโชนในใจของคุณดับลงแล้ว บางทีคุณอาจมองรอบตัวและเห็นโลกที่เย็นชาผู้คนเหน็ดเหนื่อยหัวใจว่างเปล่าและสงสัยว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังประทับในวันนี้เหมือนเดิมหรือคำตอบนั้นทรงพลังและเรียบง่ายใช่พระวิญญาณบริสุทธิ์ยังคงรินลงแก่ผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยความจริงใจพระวิญญาณเดียวกันที่ลงมาสู่สาวกในวันเพนเทสยังคงมีชีวิตอยู่พร้อมที่จะเติมเต็มทุกคนที่ยอมถวายตนต่อพระเจ้าอีกครั้ง การรินของพระวิญญาณไม่ใช่เหตุการณ์ในอดีตแต่เป็นสัญญาที่มีชีวิตพระเยซูตรัสว่า จะทรงส่งผู้ช่วยและสัญญานี้ไม่ได้หมดอายุไปตามกาลเวลามันเป็นสำหรับฉันสำหรับคุณและสำหรับทุกคนที่ปรารถนาจะเต็มไปด้วยการประทับของพระเจ้าแต่มีความลับที่มีเพียงไม่กี่คนเข้าใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้ปรากฏเฉพาะในช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่หรือวิสัยทัศน์อันประหลาดแต่พระองค์ยังเคลื่อนไหวในความเงียบในการอธิษฐานอย่างจริงใจในน้ำตาที่ร่วงหล่นเมื่อไม่มีใครเห็นในการยอมมอบตนอย่างสมบูรณ์ของผู้ที่กล่าวว่าพระเจ้าข้าโปรดทำให้ข้าพเจ้าเป็นพระวิหารของพระองค์ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มาพระองค์เปลี่ยนแปลงพระองค์ไม่ได้เพียงปลอบโยนพระองค์ทรงฟื้นฟูที่ที่มีความท้อแท้พระองค์นำความกล้าที่ที่มีความสับสนพระองค์นำความชัดเจนที่ที่มีความกลัวพระองค์นำสันติสุขและนั่นคือเหตุผลที่ศัตรูพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของคุณพยายามขโมยเวลาสำหรับการอธิษฐานของคุณพยายามเติมเต็มใจของคุณด้วยความกังวลและความสงสัยเพราะเขารู้ว่าหัวใจที่เต็มไปด้วยพระวิญญาณคือหัวใจที่ชนะที่อธิษฐานด้วยพลังและที่เดินด้วยศรัทธาแม้ในพายุ บางทีคุณอาจรู้สึกว่าคุณไกลเกินไปแล้วว่า คุณไม่สมควรได้รับรู้การประทับของพระเจ้าแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้มองหาความสมบูรณ์พระองค์มองหาการยอมมอบตัวพระองค์ไม่ได้มองหาภาชนะที่สวยงามแต่ดูที่หัวใจที่เต็มใจแม้ว่าภาชนะจะแตกแต่ก็ยังเติมเต็มได้แม้หัวใจจะเจ็บปวดก็ยังสามารถรักษาได้สิ่งที่พระองค์ต้องการคือคุณเปิดที่ว่างให้ ดังนั้นถ้ามีบางสิ่งในตัวคุณเรียกร้องให้ได้มากขึ้นมากขึ้นจากพระเจ้ามากขึ้นจากการประทับของพระองค์มากขึ้นจากความรักของพระองค์นั่นคือพระวิญญาณเรียกคุณกลับพระองค์ต้องการจุดไฟที่เคยลุกโชนอีกครั้งต้องการรินน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ใหม่ลงบนชีวิตของคุณสัญญายังคงจริงในวันสุดท้ายข้าพเจ้าจะรินพระวิญญาณของข้าพเจ้าลงบนเนื้อทุกคนและนั่นรวมถึงคุณด้วย อย่าผัดสิ่งที่พระเจ้าต้องการทำวันนี้ ไปเป็นพรุ่งนี้หลับตาสักครู่สูดหายใจลึกๆ และพูดว่า พระเจ้าข้าข้าพเจ้าต้องการจากพระองค์มากขึ้น ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สัมผัสหัวใจของคุณตอนนี้ พระองค์ประทับอยู่ที่ที่คุณอยู่พร้อมที่จะฟื้นฟูรักษาและต่ออายุ และถ้าข้อความนี้สัมผัสคุณสมัครสมาชิกช่องนี้กดไลค์วิดีโอนี้ และแชร์ให้ใครบางคนที่ต้องการสัมผัสการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยกันเราจะเผยแพร่การประทับของพระเจ้า และจุดไฟหัวใจที่รอการรินของพระวิญญาณใหม่อีกครั้ง เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทับภายในเราจะเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงนั้นลึกซึ้งมันไม่ใช่เพียงความรู้สึกชั่วคราว แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากภายใน และเผยให้เห็นในทุกการกระทำคำพูด และการตัดสินใจเมื่อพระวิญญาณสัมผัสพระองค์จุดไฟที่ทำให้เราเห็นโลกด้วยสายตาใหม่ทันใดนั้นสิ่งที่เคยธรรมดากลายเป็นศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งที่เคยเป็นภาระกลายเป็นพันธกิจ แต่ต้องเข้าใจความจริงทางจิตวิญญาณ การรินของพระวิญญาณไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในงานชุมนุมใหญ่ หรือช่วงเวลาบูชาแต่เกิดขึ้นอย่างลับๆในห้องปิดเมื่อคุณคุกเข่าลง และกระซิบว่ามาสิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่นั่นในความเงียบของจิตวิญญาณของคุณ พระองค์เริ่มทำงานไม่มีอุปสรรคใดหยุดพระองค์ได้ ไม่ใช่เวลาอดีตหรือบาดแผล พระวิญญาณเป็นอิสระและไปทุกที่ที่ถูกเชิญ จงจำว่ากับสาวกเป็นอย่างไรพวกเขาอยู่ด้วยกันอธิษฐานรอคอย และทันใดนั้นท้องฟ้าเปิดเปลวไฟลงบนแต่ละคน และทุกคนเต็มไปด้วยพระวิญญาณช่วงเวลานั้นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นการเติมเต็มคำมั่นสัญญา และพระเจ้าผู้เดียวกันที่รินพระวิญญาณของพระองค์เหนือ พวกเขายังคงพร้อมรินลงบนคุณวันนี้ พระองค์ต้องการเติมเต็มหัวใจของคุณด้วยพลังปัญญาและความกล้า เพื่อใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่ยากลำบาก โดยไม่สูญเสียศรัทธา เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่ในตัวคุณชีวิตของคุณจะกลายเป็นพยานที่มีชีวิตผู้คนเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่แตกต่าง สันติสุขที่ไม่สั่นคลอนความหวังที่ไม่ดับ และประกายในสายตาที่มาจากภายใน และนี่ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาด้วยความพยายามของมนุษย์ แต่เป็นพระคุณนี่คือการทรงอยู่ของพระเจ้าที่เผยผ่านตัวคุณ มีบางครั้งที่คุณอาจไม่รู้สึกอะไรเลย แต่พระวิญญาณยังคงทำงานอยู่พระองค์ไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อต่อสัญญาของพระองค์บางครั้งการเคลื่อนไหวของพระเจ้าเป็นไปอย่างเงียบๆนุ่มนวลแทบไม่สามารถสังเกตเห็นได้เหมือนลม คุณไม่เห็นแต่สามารถรู้สึกถึงผลกระทบของมัน พระองค์เปลี่ยนทิศทางปรับเส้นทาง และนำคุณไปยังสถานที่ทางจิตวิญญาณที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อน บางทีนี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการทำในวันนี้ เปลี่ยนทิศทางของหัวใจคุณเป่าลมหายใจใหม่ ให้ความเชื่อของคุณฟื้นฟูสิ่งที่ดูเหมือนสูญหายอย่าต่อต้านปล่อย ให้พระวิญญาณนำทุกก้าวของคุณเยียวยาความสงสัยของคุณ และต่ออายุพลังของคุณ คุณอาจเหน็ดเหนื่อย แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์คือผู้ที่ยกคุณขึ้นคุณอาจสับสน แต่พระองค์คือผู้ที่นำทางคุณคุณอาจบาดเจ็บ แต่พระองค์คือผู้ที่รักษาคุณสิ่งเดียวที่พระองค์ต้องการคือหัวใจที่เต็มใจ ตอนนี้รู้สึกถึงสัมผัสของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่คุณอยู่พระองค์ทรงอยู่เคลื่อนไหวในชีวิตของคุณนำความปลอบโยนความหวัง และการอวยพรใหม่สิ่งที่พระองค์เริ่มพระองค์จะทำให้สำเร็จ วันนี้คือวันที่จะประกาศว่าคุณจะไม่ใช้ชีวิตด้วยความเชื่อที่อ่อนแอ แต่จะใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยมเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จินตนาการทุกก้าวของคุณที่ถูกนำทุกการตัดสินใจ สว่างไสวทุกคำพูดเต็มไปด้วยพลัง และอำนาจของพระเจ้านี่ไม่ใช่ความฝันที่ไกลตัว นี่คือความจริงที่พร้อมให้คุณมีตอนนี้ เพราะพระวิญญาณเดียวกันที่เติมเต็มสาวกในวันเพนเทส พร้อมที่จะอาศัยอยู่ในตัวคุณพระองค์ต้องการเติมเต็มชีวิตคุณด้วยการทรงอยู่ของพระองค์ฟื้นฟูหัวใจคุณ และให้คุณมีพลังที่จะดำเนินชีวิตเหนือธรรมชาติในทุกวันของชีวิตคุณ เมื่อเราอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมความกลัวของเราจะสูญเสียพลังความอ่อนแอของเรากลายเป็นโอกาสในการเติบโต และความหวังของเรากลายเป็นสิ่งที่มั่นคง พระองค์เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นบทเรียนความพ่ายแพ้ ให้เป็นชัยชนะ ความสับสนให้เป็นความชัดเจนการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยพระวิญญาณไม่ได้หมายถึงไม่มีความท้าทาย แต่หมายความว่าคุณจะไม่เผชิญหน้ากับสิ่งใดด้วยตัวคนเดียวทุกความยากลำบาก จะถูกเผชิญด้วยความกล้าหาญทุกการล่องถูกชนะ ด้วยพลังทุกการต่อสู้ ประจำวันมีเครื่องหมายแห่งความมั่นใจว่า พระเจ้าอยู่เคียงข้างคุณ การรินพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงช่วงเวลาพิเศษ หรือสัญญาณที่มองเห็นเท่านั้น แต่เกิดขึ้นในการอธิษฐานอย่างเงียบๆการยอมจำนนอย่างจริงใจในหัวใจที่ถ่อมตัวต่อพระเจ้าในที่ลับนี้เองที่พระองค์เริ่มทำงานนำปัญญามาในที่มีความสงสัยนำสันติสุขมาในที่มีความวิตกนำความกล้ามาในที่มีความกลัว และความยินดีที่ไม่สั่นคลอนแม้ในพายุพระองค์ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตที่สะท้อนพระสิริรุ่งโรจน์ของพระคริสต์ชีวิตที่มีลักษณะด้วยความรักความยินดีความสงบความอดทนความดีความสัตย์ซื่อความอ่อนโยนและการควบคุมตนเอง คิดถึงคำสัญญาทุกข้อของพระวิญญาณเหมือนเปลวไฟที่ลุกอยู่ภายในคุณเมื่อคุณอธิษฐานรู้สึกถึงไฟศักดิ์สิทธิ์วางอยู่บนจิตใจหัวใจ และมือของคุณรู้สึกถึงทุกมุมของชีวิตคุณเต็มไปด้วยพลังจากสวรรค์พระเจ้าต้องการเติมเต็มคุณจนล้น เพื่อให้พยานของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น และคุณกลายเป็นท่อทางแห่งปาฏิหาริย์พระพร และการเปลี่ยนแปลงอย่าลังเลอย่าช้า พระเจ้าพร้อมที่จะรินการอวยพรการทรงอยู่ และพลังของพระองค์ลงบนคุณครอบครัวบ้านคริสตจักรและทุกคนที่เชื่อ วันนี้มอบตัวเองอย่างเต็มที่เปิดหัวใจ โดยไม่ลังเลยยอมจำนน โดยไม่กลัวและปล่อยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำทุกก้าวทุกคำพูด และทุกการตัดสินใจอย่าพอใจกับความเชื่อผิวเผิน จงแสวงหาความเต็มเปี่ยมของพระวิญญาณทุกวันปล่อยให้พระองค์เปลี่ยนชีวิตคุณจากภายในสู่ภายนอกรักษาบาดแผล ทำลายพันธนาการฟื้นฟูความฝันปลดปล่อยจิตวิญญาณ และเติมเต็มจิตใจของคุณด้วยความยินดีและสันติสุขที่เกินความเข้าใจทั้งหมด ขณะคุณอธิษฐานจินตนาการถึงไฟของพระวิญญาณวางอยู่เหนือคุณเติมเต็มทุกพื้นที่ของตัวคุณสัมผัสหัวใจของคุณต่ออายุจิตใจ และเสริมสร้างความเชื่อของคุณปล่อยให้คำสัญญาของพระเจ้าทุกข้อสำเร็จในชีวิตคุณวันนี้จำไว้ พระวิญญาณไม่จำกัดไม่ขาดแคลน และพร้อมสำหรับทุกคนที่แสวงหาอย่างจริงใจ หากคำอธิษฐานนี้สัมผัสหัวใจคุณหากคุณรู้สึกถึงการทรงอยู่ของพระเจ้าทำงานในตัวคุณสมัครสมาชิกช่องกดไลค์วิดีโอนี้ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณ และแชร์ เพื่อให้ผู้คนมากขึ้นได้สัมผัสการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ปล่อยให้การทรงอยู่ของพระองค์เปลี่ยนชีวิตคุณ และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นแสวงหาการอวยพรเดียวกันพลังเดียวกันและความสนิทสนมเดียวกันกับพระคริสต์วันนี้ คือเวลาของคุณเปิดหัวใจมอบตัวเชื่อ และเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์